ทำยังไงจะให้ผู้ชายอะค่ะ เลือกที่จะคบกับเรานะคะ วันนี้คลิปนี้นะ LadyJu มาแบ่งปันหนึ่งสิ่งนะคะ ที่จะทำให้เขาอะค่ะ ตัดสินใจที่อยากจะอยู่กับเรา นั่นก็คือผลประโยชน์ทางความก้าวหน้าที่เขาจะได้รับค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่าทุกคนนะคะล้วนแต่ต้องการความก้าวหน้าในชีวิตทั้งนั้นนะ ถ้าเขาอยู่กับเราและเราสนับสนุนให้เขาได้มีความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานนะคะ หรืออนาคตที่ดีนะคะ เชื่อว่าวันนี้ค่ะ ใครๆนะเขาก็อยากที่จะอยู่กับคุณ คนเราอยู่ด้วยกันเพราะผลประโยชน์ค่ะ อันนี้ LadyJu บอกเลยนะว่ามันคือเรื่องจริง แต่ผลประโยชน์ตรงเนี้ยมันคืออะไร มันคือเรื่องเงิน มันคือเรื่องจิตใจ มันคือเรื่องอนาคต มันคือเรื่องความมั่นคง มันคือเรื่องความรู้สึกอยู่ด้วยและปลอดภัย อันนี้ค่ะที่สำคัญนะ LadyJu ฝากไว้ให้กับสาวๆนะ วันนี้นะคะ หากคุณเจอใครและคุณชอบนะคะ จงเป็นคนที่สนับสนุนความฝันเป้าหมายให้ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ แล้วเขาจะไม่กล้าเลือกคนอื่นเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะทุกคนรักความก้าวหน้าทั้งนั้นค่ะ ก็ LadyJu ก็ฝากไว้ให้นะ